สวัสดีทุกคนน้อง FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าที่มีชื่อว่าบ้านไร่ปลายนานะคะ แล้วเรื่อง ID เนี่ยเดี๋ยวเราก็เข้าไปชมก่อนนะคะ นี่นะคะ ตรงทางเดินเข้าไปก็จะมีไฟเลยค่ะ เข้ามาก็ด้านนี้ก็จะเป็นมีโคมไฟทั้งดวงนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นแล้วก็โต๊ะนั่งกินข้าวค่ะ รวมถึงในตู้เย็นเราเอาของมาใส่ด้วยนะคะ ต้องขออภัยสลับเสียงด้วย ส่วนตรงข้างนอกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิวนะคะ ออกมองไปข้างนอกได้เลยค่ะ นางมาด้านนี้ก็จะมีโถงไว้จะไปที่ตลาดนะคะ ตรงนี้คือห้องรับแขกนะคะ มีกองด้วย <laughs> มีกองให้เราตีด้วยนะคะ ทางนอกก็จะเป็นวิวเลยประมาณนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนห้องนอนกันเลยนะคะ ที่ห้องนอนนะคะก็จะมีตู้ตรงนี้ เดี๋ยวปุ่มกดไปไหน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อน อ๋อ ปุ่มกดอยู่ในนี่นะคะ นี่นะคะคือบ้านที่เราสร้างเองนะ ส่วนความคิดของเราเราก็คิดไม่ออกก็เลยวางที่เล่นดนตรีไว้ใกล้ๆที่ทำงาน <laughs> มันนึกอะไรไม่ออกแล้วก็มีที่เล่นกีตาร์นั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงบ้าง มีกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ทางนอกเนี่ยก็มีวิวด้วยนะคะ แต่เราเอาบันไดตัวนั้นบังนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรโอเค <laughs> มาโซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งคุยกันค่ะ นั่งชมวิวไปด้วยปิ้งบาร์บีคิวไปด้วยนี่นะคะ นี่คือโถดอกไม้ของเรานะ แล้วก็มีไก่มีกุ้ง นี่เก้าอี้ เก้าอี้ก็ช่างเขียวจะจีนเลยเชียว <laughs> มาดูที่ตรงนี้เลยค่ะ ตู้เย็นนะคะ เราสร้างเองเลย มีสักประมาณ 15 นาทีนะคะ มีเสื้อผ้าตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วรวมถึงมีกระจกด้วยนะคะ มีแรง <laughs> ข้างบนหลังคาแบบนี้ ตรงนี้เราจะบอกให้นะคะ มันสามารถกดนั่งได้นะคะ ตอนเราเข้ามานะคะ โถส้วมค่ะ <laughs> ไว้เข้าห้องน้ำห้องน้ำนี่ <laughs> มาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทางหลังห้องน้ำนะคะ เปิดประตูออกมาล้างมือตรงนี้ค่ะ นี่คืออ่างล้างมือ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราย้ายมันออกไปทางนอกหน่อย มันก็อาจจะตรงฝนเนี่ย ยามฝนตกมันก็จะโดนฝนตกเปียกเปียกทั้งโครงทั้งแอ่งเลย มาดูชั้นบนกันเลยนะคะทั้งบนเนี่ยเราจะสร้างเป็นที่ ตากพริกนะคะ นี่เลยนะคะพริก มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ID ที่ทุกคนต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวชมก็ไปใช้ ID นี้เที่ยวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใช้ที่เป็น FC ใหม่ อย่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย